พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอาทิตย์ที่ 29 กันยายน คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณลินาวาตี แซนโตโซ จังหวัดชวาตะวันออก ประเทศอินโดนีเซีย ในหัวข้อเรื่อง หยั่งราก และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมโคโลสีบทที่ 2 ข้อ 7 จงหยั่งรากและก่อร่างสร้างขึ้นในพระองค์ และมั่นคงอยู่ในความเชื่อตามที่ท่านได้รับคำสั่งสอนมาแล้ว และจงบริบูรณ์ด้วยการขอบพระคุณ คุณลินาวาตีเซนโตโซ เป็นพยานว่า
ดิฉันและพี่สาวชอบการทำสวน เราหว่านเมล็ดมะละกอ แล้วต้นมะละกอก็เริ่มโตขึ้น แต่ต่อมาวันหนึ่ง ใบของมันก็มีรูปร่างน่าเกลียด เห็นได้ชัดว่ามีศัตรูพืชมาทำลายมัน คุณพ่อของดิฉันตัดครึ่งส่วนบนของต้นมะละกอออก แต่พี่สาวของดิฉันบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง ต้นมะละกอจะแตกยอดอีกครั้ง เพราะมันยังมีรากอยู่ การหยั่งรากเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเราเช่นกัน ถึงแม้ว่าชีวิตจะลำบาก แต่เราสามารถอยู่รอดได้ ถ้าเราหยั่งรากในความหวัง เราเห็นตัวอย่างเรื่องนี้ในชีวิตของโยเซฟ เขาถูกขาย ถูกใส่ร้าย และถูกคุมขัง ดูเหมือนว่าชีวิตของโยเซฟจะจบลงแล้ว แต่ในที่สุดเขาก็เจริญรุ่งเรือง กลายเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของอียิปต์ เหตุผลสำคัญที่ทำให้โยเซฟประสบความสำเร็จ คือความหวังที่เขาเก็บไว้ในใจ เขาทำงานหนัก โดยวางใจว่าสักวัน พระเจ้าจะทรงพลิกชีวิตเขาจากความฝันที่เขาได้รับ แม้ในยามยากลำบากและมีปัญหารอบตัวเรา เช่นเดียวกับโยเซฟ เราสามารถเลือกที่จะหยั่งรากในความหวัง เราสามารถวางใจว่า พระเจ้าจะทรงช่วยเราโดยพระองค์ ความหวังจะอยู่ในใจของเราตลอดไป ข้อคิดสำหรับวันนี้ วันนี้ข้าพเจ้าจะเสริมสร้างความหวังในพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานเพื่อชาวสวน ข้าแต่พระเจ้า ในทุกสถานการณ์ ขอทรงเตือนให้ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่สิ้นหวัง ขอทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายให้วางใจในการทรงช่วยของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ